อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนใหม่นะครับ
เพราะขัดจังหวะด้วยเรื่องราวในตอนที่แล้ว เซจิที่เป็นเพื่อนสนิทไปอยู่ฝ่ายเดียวกับรันมะซะแล้วซูบารุที่รู้เรื่องนี้ต้องการสู้กับรันมะ แต่พลังของ Lost World นั้นแข็งแกร่งเกินไป
เพราะนายทนการโจมตีของเดสทรอยเยอร์ไม่ได้ ฉันก็เลยแพ้
พูดเรื่องอะไรนะครับ
ไปให้พ้น ฉันไม่อยากเห็นหน้านายแล้ว ไสหัวไปเดี๋ยวนี้เลย
ซูบารุขับไล่ครอสออกไปด้วยความโมโห ด้านรันมะได้มอบ Lost Ride Card ให้กับซูบารุ รวมถึงทิ้งท้ายไว้ก่อนจากไปว่าให้มาเป็นพวกเดียวกัน
ตอนเป้าหมายคือมิโกะ น้องเหมียวที่ถูกจับไป
ยัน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  ยัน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 นานูนดูนดูนดูนเดริยัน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 เย่ เฮ้อ เหมียวเหมียวยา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 ยอยู่กะ
ครอส เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ผมถูกซูบารุไล่ออกมานะครับ
ฮะเอ๊ะ
ซูบารุคุงทำแบบนั้นเหรอ
พวกผมก็เป็นห่วงนะ ทางนั้นไม่ยอมคุยกับใครเลย แต่เห็นว่ายังมีครอสเลยไม่ได้กังวลมาก
โดนบัดดี้ไล่มาเหรอเนี่ย
ฮะ ถ้าท่านกาก้าโดนยูกะไล่ออกจากบ้าน พวกเราจะเป็นยังไงนะแคท
นั่นปากเหรอ
ไม่ได้ไปเรียนด้วยใช่ไหม
แต่ว่าสมองระดับซูบารุ ถึงไม่ไปเรียนก็คงไม่กระทบอะไรหรอกครับ
ยังจะห่วงเขาอีกเนอะ
ทำไมซูบารุถึงได้ ไม่สิ ผมเชื่อมั่นในตัวซูบารุ เขาจะต้องเรียกผมกลับไปแน่นอน
เอาไงดี ไปดูที่บ้านซูบารุดีไหม
ขนาดบัดดี้เขายังไล่เลย แม้ว่าตอนนี้ปล่อยไปก่อนเถอะนะ
ครับซูบารุคงไม่อยากเจอใครนะครับ
งั้นเหรอ
นี่ครอสจัง ช่วงนี้มาอยู่บ้านนี้สักพักเนอะ
เอออยู่ได้เหรอครับ
เออไม่ต้องเกรงใจหรอก
ทาโกยากิบ้านนี้อร่อยมากนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
เตรียมรับมือ
หน่อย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  มาทำให้ฉันดูกระจอกแบบนี้ยกโทษให้ไม่ได้ มีคาโดยูกะกับพรรคพวกกากาของมัน รู้แล้วเข้าไปเช็คในดาดาน channel หน่อยดีกว่า เงอ โดนกดรายงานอีกแล้วเหรอเนี่ย ทำไมว่าที่เพื่อนทูเบอร์ระดับเทพอย่างฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ แบบนี้มุดไปคอมเมนต์ป่วนรันกะ channel ด้วยชื่อปลอมดีกว่า ฮะ
ร้านกา channel วันนี้ขอเสนอ
ร้านที่มีพิซซ่าแสนอร่อยให้ทาน
เออร้านคาเฟ่มิโคโนะค่ะ
มิโกะจัง <laughs> ฉันนึกอะไรจริงๆออกแล้วล่ะ
งั้นเหรอ ครอสเลยมาอยู่บ้านยูกะคุง
จะบ้าตายเจ้าซูบารุมัวคิดอะไรอยู่เนี่ย
เมียวจังก็เป็นห่วงมากนะ บอกว่าไม่ได้เจอซูบารุคุงเลย
ตอนนี้ดูสถานการณ์ไปสักพักก่อนเถอะ
นั่นสิ
อ่ะเร็วๆนี้ฉันเพิ่งได้การ์ดใหม่มาด้วยล่ะ ดูสิ
ฉันก็เพิ่งเปลี่ยนเล่นคาตานะเวิลด์เหมือนกันอ๋อใบนี้น่าจะเก่งนะเนี่ย
Power สี่พัน Defense หนึ่งหมื่นเหรอ skill ไม่ธรรมดาซะด้วย
ใช่ไหมล่ะเป็นพวกพ้องที่พึ่งพาได้แน่ๆ
ฉันคือเทพไฟฟ้าผู้งดงามอาเมโนะวังคังฮิโกะเธอคือบัดดี้ของฉันงั้นเหรอ เออ ท่านอามาเทระสึ
บัดดี้คือฉันต่างหาก
น่าเสียดายหน่อยนะ
อ่างั้นเหรอครับ นึกว่าจะได้เจอบัดดี้ฟ้าประทานซะแล้วเชียว
ตัดใจจากมิโกะจังเถอะนะจ๊ะ
งั้นก็ช่วยไม่ได้นะครับ ท่านอามาเทระสึต้องเจอนี่ห้องแสนสบายพร้อมแอร์และก็ฮีเตอร์ร่วมด้วยเตียงนุ่มๆที่ social distance ได้หนึ่งปีเต็มจองตอนนี้มีลดแลกแจกแถมมากมายเลยนะครับ หมอนี่สู้สุดฤทธิ์เลยนี่หว่า
คิดจะไล่ฉันไปสินะปุ้งปุ้ง
จองตอนนี้แถมทีวีจอยักษ์ให้ด้วยนะครับ เออ
ไม่ได้ไม่ได้อามาเทระสุจะไปกักตัวไม่ได้นะ เออขอโทษนะขอยืมพลังแบบไม่ได้เป็นบัดดี้ได้ไหม
ได้อยู่แล้วล่ะครับแล้วสักวันจะเลื่อนขั้น
ไม่ได้เลื่อนเนี่ย
เลื่อนเป็นบัดดี้
ไม่มีทาง
หลับอยู่ดีๆตื่นมาก็เป็นบัดดี้
งั้นก็ไม่ต้องตื่นขึ้นมาเลย
หมอนี่ตื้อดีฮะ
เจ้านี่น่าสนใจดีนะ
ทำเอาอยากดูมิโกะสู้เลยนะเนี่ย
กลับมาแล้วเหรอครับ
นี่กวาดถูให้หมดเลยเหรอเนี่ย
ผมถือคติอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายนะครับ
ยอด
เดี๋ยวจะขัดห้องน้ำกับล้างระเบียงให้นะครับ
โอ้ย
เป็นอะไรไปเหรอครับ
ฟินจนจะเป็นลม นี่ชนเลยเหมียว
เบิร์ดเบิร์ด
คูปองลดราคาของคาเฟ่มิโคโนะค่ะ
กาแฟพรีเมียมในราคาที่คุณเอื้อมถึง ขอขอใบหนึ่งครับ
เชิญเลยครับเชิญเลย
แถมหม้อต้มกาแฟนะครับ
Bloody Eyes ฉันมีเรื่องรบกวนหน่อย
วันนี้จะกินพิซซ่าให้พุงกางไปเลย
เห็นด้วย
เอ๊ะ อะไรก็ไม่รู้เนอะ
โอ้โห
เหรอ
จดหมายถึงมิโกะจัง น้องเหมียวบัดดี้เธออยู่กับฉัน ถ้าอยากได้คืนแล้วก็ จงมาเป็นไอดอลให้ดาดาน channel ปักหมุดตำแหน่งให้แล้วนะ
แบบนี้มัน
อามาเทราสึบอกว่าจะออกไปแจกคูปองส่วนลดในเมืองนะ
ดาดดานอีกแล้วเหรอเนี่ย
ทำไมไม่ยอมเลิกราสักที
ดื้อด้านตัวพ่อจริง ๆ เลย
ทำยังไงดี ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับอามาเทราสึล่ะ
เราไปตามพิกัดก่อนก็แล้วกัน
พวกข้าขอไปด้วยนะ
กลับมาแล้วค่ะ
เฮ้
แจกคูปองได้เยอะแยะเลย ยิ้มแย้มยิ้มแย้ม
ใครยังชั่ว ปลอดภัยดีสินะ
เอ๊ะ
นึกว่าโดนดาดานจับตัวไปซะอีก
พูดเรื่องอะไรเหรอคะ งงจังงงจัง
พวกนายก็ไปด้วยเหรอ
ทุกคนช่วยได้เยอะเลยล่ะค่ะ
หืม แล้วกาแคทหายไปไหนอะ
เออหายไปไหนหนอเบิร์ด
สงสัยเห็นเป็นแมวเหมือนกัน ก็เลยจับไปผิดตัวละมั้ง
ไม่หรอกมั้ง
แต่ถ้าจริงแล้วก็
ไม่หรอก
เออทำไมผ้าโพกหัวของกาแคทถึงมาอยู่นี่ได้ละเบิร์ด
ฮะ
ผ้าที่ติดมากับจดหมาย
ฮะ
กาแคท
ไม่จริงใช่ไหมอะ
ไปกันเถอะกากา ต้องไปช่วยกาแคทก่อน
นั่นสินะ
พวกฉันขอไปด้วย
ฉันก็จะไปด้วย
แต่เป้าหมายของดาดานก็คือมิโกะจัง อยู่นี่น่าจะดีกว่า
ถ้าเจ้าแมวเข้าใจผิดว่าเป็นอมาเทราสึนะ ฉันรออยู่เฉยๆไม่ได้หรอก
ดีละงั้นรีบไปกันเลย
ขอบใจมากนะ ทุกคน
เอาจดหมายนั่นน่ะส่งไปให้มิโกะจังแล้วใช่ไหม
ที่ไหนเนี่ย
โมงยามได้มาถึงแล้ว เทพธิดาถูกเชื้อเชิญโดยจดหมายสีขาว และจะถูกนำทางมายังสวงสวรรค์แห่งนี้
ภาษาอย่างลิเกเลย แต่ให้ไปแล้วสินะ <laughs> มิโกะจังจะต้องมาเป็นไอดอลของดาดาน channel ดาดานถึงเวลาของท่านดาดานแล้ว เชิญพบกับผู้ช่วยแสนสวยมิโกะจัง
วันนี้ฉันก็มาพร้อมเพื่อน trooper ระดับเทพ ท่านดาดานเช่นเคยค่ะ
จำนวนผู้กดติดตามก็จะพุ่งพรวดพรวดเลย
เจอแล้ว นี่ดาดาน
ฮะ มิคาโดยุกะเออมิโกะจัง อ้าว มาอยู่นั่นนะ เออได้ไงกันนะ เออนี่ไม่ใช่อามาเทระสึเนี่ย เจ็บนะ นี่มันหมายความว่าไงกันเนี่ย
เจ้าบอกให้ข้าไปจับแมวพูดได้มาไม่ใช่เหรอ
ตายแล้วน่ารักจังฉันจะได้ทำงานเหรอ
นี่คูปองลดราคานะแคท
เจ้านั่นสินะ
เหมียว
หน่อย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 
ดาดันส่งกาแคทมาเดี๋ยวนี้นะ
แบบนี้ก็ใช้ได้อยู่ งั้นก็เอามิโกะจังมาแลกซะเซ่ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะมิคาโดยุกะคุกเข่าขอร้องฉันด้วย
ว่าไงนะ
เอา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 หยุดทั้งคนทั้ง monster นั่นแหละไม่อย่างนั้นแล้วก็
เหมียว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 
กาแคทจังไม่เจ็บตัวแน่นอน
คราวนี้ฉันยกโทษให้ไม่ได้แล้ว
หมอนั่นทำให้เธอโกรธงั้นเหรอ อืมเมื่อกี้มันเห็นอะไรแวบ
ๆต้องการตัวฉันสินะ
<laughs> ใช่ใช่มาเลยมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมิโกะ อ๋อ
หาซื้อการ์ดบัดดี้ไฟท์ได้ที่ร้านการ์ดชั้นนำ ร้านนายอิน ซีเอ็ดบุ๊ค บี ทู เอส เซเว่น อีเลฟเว่น สาขาที่ร่วมรายการ หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ kidzandkai dot com
ทีนี้เอาตัวฉันไปแล้วปล่อยกาแคสซะ
บลัดดี้ขอพาหนะหน่อย
ปล่อยฉันนะคะ
นี่กาไหนว่าจะปล่อยไง
เฮ้ยโนหูน่าเจ้าแมวเนี่ยมันกล้ากัดฉันชนะต้องเอาไปสั่งสอนให้หลาบจำสักกันหน่อยนึงอ่ะ
ใครกันแน่ที่จะโดนสั่งสอน
เหงอ
ถ้าไม่ปล่อยกาแคทบัดดี้นายหัวเป็นรูแน่ ว่ายังไง
เงอนี่เธอไม่ใช่มิโกจังนี่นา
ขอโทษด้วยข้าโดนหน้าตาซื่อๆหลอกเป็นบาปของข้าที่ไม่ทันระวัง
ชักจะขี้เกียจน้าวสายแล้วนะ
อยากได้นะก็เอาไปเลยไป
โอ๊ย
ไม่เป็นไรใช่ไหมด็อก
เจ้าหมดทางหนีแล้ว
มาให้พวกเราเชื่อซะดีๆทำไมขี้โกงแบบนี้
ใครกันแน่ที่โกง
เออจริงด้วยเด็ มาดวลกันด้วยบัดดี้ไฟดีกว่านะ
งั้นฉันเป็นคู่ต่อสู้ให้เอง
เหรอ
มาดวลกัน ถ้านายชนะฉันจะยอมไปออกด่านด้าน channel คลิปหนึ่งเลย
แบบนี้คงจะห้ามไม่ทันแล้วล่ะ
ชักจะน่าสนุกแล้วสิ
เข้าใจแล้วล่ะ ถ้าแพ้ฉันจะไม่เข้าใกล้มิโกะจังอีกเลยแต่ไม่สัญญาหรอกนะดังนั้นถ้าเกิดฉันชนะเธอก็ต้องมาออกดาดาน channel หมื่นคลิปตกลงมาเปลี่ยนจำนวนเองเฉยเลยอะเบิร์ด
ฮะ มัวทำอะไรอยู่นะแคทถ่ายเร็วเข้าแคทตั้งกล้องด่วนเลย
ออกจากถุงมาได้ก็ซ่าเลยเหรอด็อกเฮ้ย
ปัดเป่าสิ่งอัปมงคลและพิทักษ์รักษา ลูมิไนส์ ประกายฟ้าผ่าสวรรค์
ลัทธิโลหิตมังกรปรากฏกายพร้อมเสียงดาดาน ลูมิไนส์ Bloody Nightmare
บัดดี้ไฟ
Raise the flag
คาตานะว้าว
Dragon World
เทพไฟฟ้าแห่งแสงอมเทระสุ
Bloody Eye
ฉันเป็นฝ่ายเริ่มก่อน Draw Charge and Draw สวมใส่กระดิ่งคังุระแห่งการบูชา กล้ามาทำกับแคทจังแบบนี้ได้ยังไง
เอาดอกแรกไปกินแบบนั้นละมิโกะ
ถึง turn ของฉันแล้ว Draw Charge and Draw ฮะ
เข้าทรงเทพไฟฟ้าผู้งดงามอเมโนะวาคาฮิโกะ ไงเจอกันอีกแล้วนะ
เฮ้ยนี่แกจากคนเมื่อกี้นี้ละนี่มัน turn ของฉันนะ
โอ้โผล่มาอย่างเร็วเลยนี่
สวมใส่ Pleading Glove ฮิฮิฮิ
อภัยด้วยสหายชีวิตที่เหือดแห้งคือชะตาแห่งความมืด
Buddy Call Bloody Eyes ไปช่องขวา
ถึงเวลาปลดปล่อยพลังต้องห้ามแห่งข้าตามพันธสัญญาโลหิต
Bloody Eyes Link Attack กับฉันไม่เอามือให้แล้วนะเตรียมตัวให้ดี
ได้พิธีกรรมกระจกอัคคี น่าเสียดายนะการโจมตีไม่สำเร็จ ไม่ยอมให้คนอย่างแกมาแตะต้องมิโกะได้หรอก
จ้าเรื่องนี้ฉันสนับสนุน
เป็นก้าวแรกสู่การเป็นบัดดี้ไงล่ะ
แต่เรื่องนี้ขอค้าน
หมอนั่นยังไม่ถอดใจจริงๆด้วย แต่ Bloody Eyes มี skill Double Attack จัดการเลย Bloody Eyes
เพลิงจงลุกโชน
skill ของฉันทำงานจะลดพลังนั่นให้เอง Power กับ Defense ของ Bloody Eye ลดลง สามพัน Critical ลดลงหนึ่งหน่วย
ว่าไงนะ
เฮ้ย
โจมตีไม่เข้า อาเมโนะวาคาฮิโกะมี defense หนึ่งหมื่น
Power ของ Bloody Eyes มีไม่พอ
เฮ้ยเออเดี๋ยวเราเดี๋ยวนะ การโจมตีของฉันนี่มันหมดแล้วนี่หว่า
จบ turn ได้โดยไม่เสีย damage สินะ
แต่แต่ปกป้องมิโกะจังได้ยอดมาก น่าชื่นชมจริง
<laughs> งั้นให้ผมเป็น buddy แทนอามาเทราสึเลยสิ
ๆ ไม่มีทางเด็ดขาดจ้ะ ชุชุ
ชิ ผมกลับขึ้นมือก่อนล่ะ เอาล่ะ เตรียมใจไว้ให้ดี เข้าซอง buddy buddy ของมิโกะจังต้องเป็นฉันคนเดียวเท่านั้น
ขอขัดจังหวะเพื่ออธิบายสักครู่นะ ดะดานมองเห็นโอกาสชนะ เพราะบัดดี้ไอสามารถทำให้ skill ของ monster ที่เลือกหายไปได้ และสามารถบังคับโจมตีตัวเองเพื่อหวัง counter attack ได้ และเมื่อทำลายสำเร็จก็ยังทำ damage ใส่อีกฝ่ายได้ด้วย ดะดานกำลังรอให้มิโกะติดกับของตัวเองอยู่ มาเลย call monster มาเลย รีบๆ call เร็วเข้า
ได้ พิธีกรรมสอนปีกสวรรค์
<laughs> buddy ของมิโกะก็ต้องเป็นฉันสิ แกอีกแล้วเหรอ
เลิกพูดจาไร้สาระแล้วรีบๆทำงานได้แล้ว
บลัดดี้ไอส์โดนทำลาย soul แล้ว
ผลของศรปีกสวรรค์เหรอ
ไม่ได้มีผลแค่นี้หรอกนะ ทำลายบลัดดี้ไอ
อะไรกันนะ เลิกเล่นลูกไม้กระจอกกระจอกแล้วก็ call monster มาได้แล้ว
ได้
เอ๊ะ
พิธีกรรมสอนปีกสวรรค์
เอาลูกไม้กระจอกไปกินอีกรอบนะ เอออีกใบเหรอจะใจเย็นก่อนเด้นะ <laughs> ไม่ต้องสนใจหรอกแค่ยิง buddy แกหน่อยเดียวเอง มันนิดหน่อยที่ไหนกันเล่า
ทำลายบลัดดี้ไอ
ท่านอามาเทระสึขอฝากที่เหลือด้วยนะ
เท่านี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง counter attack แล้ว
การโจมตีของมิโกะจะเริ่มแล้วล่ะ
เขาอสูรไฟฟ้าผู้พิทักษ์โควาจิไปช่องซ้าย อสูรไฟฟ้าผู้พิทักษ์โคมาอิจิไปช่องขวา skill ของโคมาจิได้เพิ่มหนึ่ง gauge จั่วการ์ดหนึ่งใบ พลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วย skill ของโคมาอิจิ power ของการ์ดในสนามเพิ่มขึ้น สามพัน critical เพิ่มหนึ่ง จากนั้น skill ของฉันทำงาน power เพิ่มขึ้น แปดพัน ได้รับ double attack
ว่าไงนะ
โคมาจิ ลงมือได้
คริเชอร์
อาจารย์
ต่อด้วยโคมาอิจิ
อาฮะ
ต่อไปเป็นตาฉันแล้ว
เงอไม่ยอมแล้วนะร่ายโล่แห่งมังกรเขียว
Double attack
กะเอาไว้แล้วเชียว
มิโกะจะจบ turn แล้ว
อีกนิดเดียวเอง น่าเสียดายจัง
เอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะดีละเธอหน้าต้องตั้งเกมใหม่
ไรเทศกาลเทพไฟฟ้า เท่านี้ฉันก็สามารถโจมตีได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว
เอ๊ะ
การโจมตีครั้งสุดท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเด้มิโกจังสาวน้อยน่ารักอย่างเธอไม่เหมาะกับวิธีต่อสู้ป่าเถื่อนแบบนี้เลยนะหยุดก่อนเถอะ
เลิกพูดมากได้แล้ว
จบเกมมิโกะเป็นฝ่ายชนะ
แถมไม่โดน damage เลยด้วย
ไงเล่าชัยชนะสมบูรณ์แบบ
ไปกันเถอะ Bloody Eyes
ปีกคู่ของข้าจะเปิดทางไปสู่ห้วงมืดมิดแห่งใหม่ให้เอง
ขอบใจมากนะมิโกะ
เออถ้าจะปลอดภัยก็ดีแล้วล่ะ
ปลอดภัยจนซ่าสุดๆเลยเนี่ย
ยาฮูได้คลิปเด็ดๆแล้วค่ะ
มิโกะพลังของฉันเป็นไงบ้าง
เป็นพวกพ้องสุดแกร่งเหมือนที่คิดเลยล่ะ
งั้นตั้งแต่วันนี้ฉันก็
ไม่ยกตำแหน่งบัดดี้ให้หรอก
แต่ก็สร้างผลงานได้ยอดเยี่ยมมากนะ
ฉันอยากสู้กับมิโกะอีกรอบจัง
ท่านอามาเทระสึอยู่ในถ้ำหินน่ะสบายจะตายนะ
ถ้าสบายนักเธอก็ไปอยู่เองสิ
ทั้งคู่อย่าทะเลาะกันเลยนะ
คู่ต่อสู้คนสุดท้ายในรอบคัดเลือกก็คือรุ่นพี่โอนิสึกะบันโจคนนั้น เอ๊ะ ไม่จริงนะ เป็นอะไรไปครับรุ่นพี่ ตอนต่อไปยูกากับบันโจศึกนี้มีเดือด ไปลุยกันกาก้าบัดดี้ไฟ รันรันโบร
Run Run Bro ทุกคนวันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำการ์ดสุดพิเศษ
การ์ดที่จะแนะนำวันนี้ก็คือนี่ เทพไฟฟ้าผู้งดงามอาเมโนะวาคาฮิโกะ เป็น monster size สามที่มี power สี่พัน defense หมื่น และมีสอง critical ถ้ามีเทพไฟฟ้าอยู่ใน soul จะไม่ออกนอกสนามด้วย skill ของอีกฝ่าย เมื่อต่อสู้สามารถจ่ายหนึ่ง gauge นอกจากได้จั่วแล้ว ยังลด power กับ defense ของการ์ดหนึ่งใบลงไป สามพัน ลด critical อีกหนึ่งด้วย
นอกจาก Defense จะสูงแล้ว ยังลด power ของอีกฝ่ายได้ด้วย แนะนำมาก ๆ ว่าให้เข้าทรงใน turn ตัวเอง อย่าลืมใส่การ์ดป้องกันในกรณีที่อีกฝ่ายใช้ Link Attack เพื่อเพิ่ม power ด้วยล่ะ
การ์ดวันนี้เป็นยังไงบ้าง ทุกคนลองใช้การ์ดนี้สร้างเป็น deck ที่สุดยอดกันดูนะ
ถ้างั้นก็อย่าลืมติดตาม
อย่าลืมติดตาม คลิปต่อไป
คลิปต่อไป